เช้าวันนี้ที่ศูนย์การเรียนรู้แพทย์พื้นบ้านตะบันไพร บ้านตะบัน จังหวัดสุรินทร์ มีตลาดนัดสุขภาพวิถีพื้นบ้าน ซึ่งเป็นที่ชุมนุมของหมอพื้นบ้านจากหลายอำเภอ มาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน พร้อมกับนำยาสมุนไพรตำรับต่างๆ รวมทั้งอาหารเพื่อสุขภาพแบบพื้นบ้าน มาจำหน่ายกันมากมาย ตลาดนัดสุขภาพวิถีพื้นบ้านวันนี้ เป็นกิจกรรมของโครงการขับเคลื่อนระบบสุขภาพพื้นบ้าน ซึ่งสนับสนุนโดยมูลนิธิสุขภาพไทยและสสส โดยเป็นการรวบรวมหมอพื้นบ้านในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ องค์ความรู้ ภูมิปัญญาด้านสมุนไพร และตำรับยา ที่บางส่วนสืบทอดมาจากหมอพื้นบ้านเขมร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในท้องถิ่น
ទ្រូអើយទ្រូបងយួរណាទ្រូដាក់ត្រីទ្រូអើយទ្រូ បង យួរណាទ្រូ
นี่มาจาก บุรุษีครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลผลิตจาก ป่า ป่าสวนหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ บุรุษีเป็นการบ้านพึ่งครับ มีขนมกันเตรียมกับขนมโชกคุณยายทวดมีไข่ ไข่เป็ดนะครับจากจากที่บ้านมาครับ พอเที่ยงเหมือนประสานเตรียมพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ครับตรงนี้ก็จะเป็นงานสะเดาะเคราะห์แล้วก็เตรียมพวก อันนี้สะเดวนี่ อันนี้บายศรีนะครับแล้วก็เปอันนั้นเขาเรียกเปนะครับ เป มีอะไรครับครับบายศรีก็เตรียม อันนี้ก็จะเป็น ยายาต้มแก้ผิดสำแดงครับยาต้มแก้แก้ผิดสำแดงครับ ในของอันนี้ของพ่อของพ่อมานอมครับอันนี้พ่อมานอมเชิญทางนี้ครับ ของพ่อมานอมยายาต้มแก้ผิดสำแดงอันนี้แก้ผิดสำแดงเสด็จ ผิดสำแดงเรื้อรังครับ
ទ្រូល្អៀតណាស់ប្រម ក
ช่วงเริ่มต้นที่ทำงานกับสสเนี่ยถือว่าศูนย์สมุนไพรเองเนี่ยทำ คิดเรื่องว่าชุมชนเนี่ย ทำการผลิตเนาะทำนาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันมีช่วงที่ว่างนะครับช่วงที่ว่างช่วงหนึ่งแล้วก็คือว่าเลย ไปปรึกษากับทางชุมชนแล้วก็ทางพวกเราเองเนี่ยว่ามันน่าจะมีการ อบรมนวดนะครับอบรมนวดโดยใช้ความรู้โดยโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรมาก็ใช้แรงกับสองมือเนี่ยครับในการในการที่จะ บำบัดรักษาผู้ป่วยได้นะครับแล้วก็ดูแลคนในชุมชนดูแลคนในครอบครัวได้ก็เริ่มอบรมนวดที่ ที่วัดอมรินทรารามอำเภอปราสาทนะครับตำบลตะเบานะครับเรียนนวดมันก็ขยายขยายจำนวนคนในมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นที่ที่เราที่เริ่มทำงานกับ มูลนิธิสุขภาพไทยนะครับที่แล้วก็จัดตั้งเป็นศูนย์สุขภาพวัดอมรินทรารามนะครับ
បងទុ
หมอพื้นบ้านก็มีบทบาทในการที่จะ รักษาเช่นโรคเตื้อโรคอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับหมอพิธีกรรมความรู้ของหมอพื้นบ้านที่เป็นหมอตำแย หรือหมอหมอจับตะไซเนี่ย ก็เอาความรู้นี้มายกระดับ ความรู้ของหมอนวดที่นวดแผนไทยคือว่าไม่เฉพาะแต่ที่ศูนย์ที่ศูนย์สุขภาพวัดอมรินทรารามแต่ว่ามามาเชื่อมกับหมอพื้นบ้านในในพื้นที่อื่นๆคืองานนี้จัดขึ้นเพราะว่าเป็นความต้องการของหมอพื้นบ้านเหมือนเราประกาศตัวว่าเราทำเรื่องนี้นะให้ทุกคนได้มาใช้ได้มาเห็นได้มารับมารู้อย่างนี้ครับ สถานะแบบนี้มันควรจะต้อง ต้องเผยแพร่ออกไป
តនេស្រកចូលណស្រកសបាប់បនាងបានជើតនេ
ช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือตัวเองได้บางคนนี่นวดให้สามีตัวเองเมื่อยก็เหมือนกับว่าสอนกันน่ะในครอบครัวจ้ะแล้วลูกก็ ตอนนี้บ้านลำพุกเหมือนหมู่บ้านลำพุกหรือหมู่บ้านใกล้เคียงน่ะลูกสาวเรียนจบม หก บอกว่าไม่ต้องไปทำอะไรหรอกมาเรียนนวดเลยแบบนี้มาเรียนนวดแม่ก็ให้เรียนนวดต่อจากแม่จ้ะ ก็ บางคนเป็นม่าย มีลูกสามเรียนทั้งสามคนก็มีความสามารถที่จะส่งลูกเรียนได้
พ่อมีความชำนาญเรื่อง
เรื่องยาสมุนไพรครับ
ครับ
ยาแก้พิษสำแดงเรื้อรังไอ้พิษสำแดง แล้วกินอะไรก็ไว้ก็พิษสำแดงก็ปวดหัว แล้วแน่นหน้าอกอาเจียนเวียนหัว ผมก็หายาพิษสำแดงมาให้กินก็หาย
คือผมก็เป็นหมอประจำโรงอยู่โรงพยาบาลแต่ก่อนอยู่กาบเชิง พอออกกาบเชิงผมอยู่ไอ้ติดเขาไปตั้งอำเภอใหม่เนาะเขาก็เลยให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาล รักษาพิษงู
ผงพิษแรงพิษอะไร ผงเลือดขึ้นสมองขึ้นอะไรกินได้ และปวดท้องปวดอะไรก็กินได้ มันออกลมดี
ก็มาร่วมกันอย่างนี้แหละต้มบ้างขายบ้างแล้วแต่ใครเอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรให้ได้มาโชว์ยาหรือต้มยาให้เขากินแก้พิษสำแดงแก้อะไรก็แล้วแต่ความรู้ของของหมอแต่ละคน เริ่มทำลูกประคบยาอบอย่างนี้แหละแล้วก็ต่อมาก็พ่อเคยดึงมาให้มาอยู่ในชมรมนี้ผมโอ้ ดีใจมากๆเลย <laughs> อายุก็มากอยู่แล้ว
ก็ดีใจที่สุดที่ผมมาได้แลกเครือข่ายแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ถ้าอายุขนาดนี้แล้วถ้าไม่มีบุญบารมีก็อาจจะไม่เจอกันตรงนี้นะ
ยายเม็ดร่องน้อยเป็นตัวอย่างของความร่วมมือที่ดีระหว่างหน่วยงานสาธารณสุขและหมอพื้นบ้าน วันนี้ยายเม็ดเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำโรงโคกเพชรทำหน้าที่ดูแลหญิงตั้งครรภ์คอยแนะนำการปฏิบัติตัวตามภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดกันมา
ก็ มาเห็นที่หมู่สิบแปดยายก็ยังดูแลอยู่นะครับเราก็พอดีน้องที่เขาทำ ทำเรื่องเนี้ยนะครับเขาก็พยายามที่จะเก็บข้อมูลจากหมอ หมอตำแยที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะได้องค์ความรู้ข้อห้ามข้อปฏิบัติต่างๆแล้วเราก็มาเจอยาย ถามยายว่ายาย อยากมาช่วยไหมนะไม่มีเงินให้นะมีนิดหน่อยนะยายก็บอกเอออยากอยากจะช่วยเราก็เลยเอายายเข้ามานะครับเราก็มาสร้างทีมก็คือทีมเราที่ออกไปเยี่ยมก็เป็นน้องพยาบาลเป็นยังไงมีปวดมดลูกแผลฝีเย็บอะไรต่างๆก็จะดูในเรื่องแผนแผนปัจจุบันยายก็จะดูเรื่องภูมิปัญญา
ซื้ออยู่ปะ
នៅតែភ្លឹងយប់
เออថ្ងៃបាននៅទៅទៅ
ហើយទៅវាធ្ងន់ណា
អីបតเอาបានទៅ
เราจะมุดตึกอะเอียงจักไอ้ตึกไอ้ตึก
กระเดา
ไอ้นุ่มไอ้ ส่วนจองวีทรี ยังยอดไอ้นุ่มนุ่ม
บีบที่หัวนมหรือว่าบีบแค่อ่ะไหนเปิด
นี่นี่
มันเหมือนเป็นเชื่อมนะครับจากจากรุ่นหนึ่งมารุ่นหนึ่งมันไม่มี มันเหมือนกับว่าพอมันมันถูกถูกทิ้งถูกอะไรไปนานนะแล้วเราเพิ่งมา มาย้อนนะครับพอเราได้อย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาได้ได้ได้หลากหลายได้ได้เยอะนะครับ
เตื้อหรือโรคผิดสำแดงประจำท้องถิ่นซึ่งมีวิธีการรักษาด้วยภูมิปัญญาพื้นบ้าน และตำรับยาสืบต่อกันมามากมายจนได้มีความพยายามรวบรวมและจัดการองค์ความรู้เรื่องนี้อย่างเป็นระบบ เวทีสนทนาในวันนี้จึงได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างหมอพื้นบ้านเอง รวมทั้งมีตัวแทนจากหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดเข้าร่วมพูดคุยด้วย
เตื้อนี่ ถ้าผู้หญิงนี่เขาจะปวดตา หรือตาแดงอันนี้แสดงว่าเขาเตื้อ บางคนก็นมใหญ่ปวดนม อันนี้นี่แสดงว่าเตื้อ บางไอ้ไอ้เตื้อกลิ่นเตื้อเตื้อกลิ่นบางคนก็เหม็นขี้หมูขี้อะไรนี่ก็วินตา วินตาแล้วก็หันใจไม่ค่อยออกนี่เตื้อกลิ่น
แล้วก็ปวดหัว คนไข้พยายามที่จะบอกเขาว่าคนไข้มีเตื้อ แต่เขาไม่รู้จักฉะนั้นเขาก็ให้ยาตามอาการ เออเหล่านั้นแต่ทีนี้พอไปมันก็ได้ชั่วคราวเนาะแล้วมันก็รักษาได้ไม่ไม่คลุมทั้งหมด พอคนไข้ไปเอายายาหม้อกินเป็นกลุ่มอาการเตื้อก็หายหมดทุกทุกอย่าง
ตอนนี้เราพยายามที่จะ เก็บรักษาองค์ความรู้ที่มีมีอยู่ในพื้นถิ่นอีสานในพื้นถิ่นสุรินทร์เราเนี่ยซึ่งซึ่งไม่น้อยไม่น้อยเลยนะคะแล้วก็ พยายามที่จะ ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะเอามาให้เป็นทางเลือกในการรักษาในในโรงพยาบาลหรือในรพสต รวบรวมตัวพืชสมุนไพรแล้วก็ที่จะเป็นชื่อลาวสวยเขมรแล้วมีรูปภาพประกอบเนี่ยค่ะแล้วก็เรื่องของการรวบรวมตำรับยาองค์ความรู้เรื่อง โรคท้องถิ่นโรคท้องถิ่นของสุรินทร์นี่มีเยอะแล้วก็แบบไม่น่าเชื่อ ค่ะหลายๆอย่างเลย
กิจกรรมที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือการอนุรักษ์แหล่งสมุนไพรท้องถิ่น เช่นที่ป่าชุมชนตำบลท่าสว่างในอำเภอเมืองที่ชาวบ้านได้ร่วมกันกำหนดกฎเกณฑ์ในการใช้ประโยชน์จากป่า รวมทั้งการสนับสนุนให้หมอพื้นบ้านได้มีแปลงปลูกสมุนไพรในบ้าน
มองฐานเศรษฐกิจ ของชุมชนเนี่ยเป็นเป็นเศรษฐกิจรวมว่าถ้าคุณพึ่งพึ่งป่า พึ่งพึ่งป่าชุมชนไม่ว่าสมุนไพรอาหารนี่คุณสามารถลดต้นทุนลดรายจ่ายได้ นะครับ ก็มีมีตัวเลขที่คนที่ใช้ประโยชน์จากป่าเนี่ยโดยประเมินต่ำที่สุดนะครับประเมินต่ำสุดไม่ได้เทียบราคาตลาด พวกเห็ดพวก สมุนไพรพวกฟืนพวกค้างผักพวกอะไรเงี้ย ได้ห้าแสนบาทต่อปีเป็นครอบครัวเทียบเป็นครอบครัวเนี่ย รายได้ คนที่เข้าไปใช้ประโยชน์จากป่า ต่อวันนะฮะต่อวัน สามถึงสี่ร้อย บาท ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ที่หน่วยงานอื่นเข้ามา ช่วยหนุนเสริมในพื้นที่ด้วยนะครับนะครับก็มีหมอนวดเพิ่มมาสามร้อยห้าสิบคน นี่ณ ณวันนี้ที่เรารวบรวม ตัวหมอพื้นบ้านเนี่ยมีห้าสิบรายห้าสิบท่านครับ อาจจะทำความรู้ไม่ออกมาเป็นเล่มแต่ว่าทำความรู้ให้ให้ให้เกิดในพื้นที่ให้รู้สึกว่า หมอท่านนี้นะ ที่ ที่เป็นเป็นหมอใหญ่เป็น เป็นผู้ที่ดูแลคนในในชุมชน แล้วก็พยายามที่จะให้ทั้งอบตรพสต องค์กรในในท้องถิ่นเนี่ยยอมรับ ในบางในพื้นที่ที่ก็ รับรองนะครับ
เสียงการตรึมเพลงพื้นบ้านอีสานใต้บ่งบอกได้ถึงเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น เช่นเดียวกับวิถีสุขภาพของชาวบ้าน ที่ยังคงพึ่งพาตนเองผ่านครกตำยาของหมอพื้นบ้านที่นี่เรื่อยมา